ยิงได้ปะเนี่ย เอาเลย ขนมตาม เฮ้ยมันเห็นแล้ว แตกพี่แตก แตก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  ไอ้เหี้ยหมดแม็ก โหยังไงดีวะเนี่ย อย่างในคุณภาพมั้ง พี่แม็กมีคนอีกไอ้เหี้ย แตก เมียกูหูดี ไม่มีเหี้ยอะไรเนี่ย เด็กว่ะ